ครับ สวัสดีครับนานาผมก๊อฟ MyFamily FishingClub นะครับผม วันนี้ก็มาตกปลาอีกเช่นเคยนะครับผม ก็มาหาตกปลาหลังเลิกงานนะครับ เอาไว้กินยามฉุกเฉินครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรควิบไอระบาดด้วยนะครับผม โควิด สองพันสิบเก้า นะครับผม ยังไงก็โควิด สองพันสิบเก้า ก็ถูกแล้วไง ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผม ว่าผลงานพวกเราจะเป็นยังไงนะครับผม วันนี้เรามาตกปลาดุกกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้พอได้ตัวไหม เพราะว่าเหตุการณ์ก็เงียบๆสงบสงบด้วยครับผม อันนี้ก็ลงคันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มีมากันสามคนเองนะครับผมน้าแม็กเดินไปตกอยู่ทางนู้นนะครับผม ก็มาดูครับผมว่าผมมีใครมากันบ้างเนาะอ่า อันนี้นะส้มครับผม สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคันของน้าส้มนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นของผมนะครับ ก็ลงพอได้ หายอยากครับผม หลังจากที่เลิกงานมาก็เหนื่อยแล้ว ก็โรคก็ระบาดด้วย ไหนจะต้องกักบริเวณกักตัวเองอีกนะครับผมแล้วก็ไปติดตามรับชมกันนะครับผมว่าจะมีตัวไหม เราจะพอได้เห็นช็อตสวยๆ กับการลากของปลาดุกบ้างหรือเปล่านะครับผมว่าปลาดุกคลองปลาดุกแม่น้ำลากกันแบบไหนครับผม ไปดูกันเลยครับผม รอติดตามรับชมนะครับนะนะ ไม่เอาเหยื่อมาใช้ นี่นะครับผมน้าแม็กเดินมาแล้วครับผม ครับสวัสดีครับน้าแม็กแมวเหมียวครับผม อ่านี่สภาพหมายครับมันมืดนะครับผมมืดมากเลยครับ
มืดมาก
ที่ลงไปตอนแรก มันกินเป็นพักๆว่ะ บางช่วงก็กินโอ้โห น้ำเริ่มไหลย้อนกลับแล้ว อ่าเอาละครับผม คันน้าส้มมีอาการแล้วครับผม ไปดูกันนะครับผมว่าเป็นไงครับผม ได้ตัวไหมครับ ได้ครับผม เอาแล้ว ตัวใหญ่ไหมครับผมโอ้ยขึ้นน้ำแล้วครับ เจอจังหวะสวยๆพอดีเลยครับผม เอาแล้วแม่ครับตักปลาให้ส้มหน่อยครับผม ฮะ ไม่หลุด
เอายังไง โอ้ยปลายังไม่หลุดเลย
ไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุดนะครับผมยังอยู่ครับผมยังอยู่ครับผม เอาแล้วมาแล้วครับปลาดุก สวยงาม
จะรอดจะรอดอีกแล้ว ตักกี่ตัวกี่ตัวรูเดิมครับอันนี้
<laughs> ล่วงแต่หลุดแต่รู้ตะข่ายดูสวิงอย่างเดียวเลยครับผม อ่า สุดยอดเลยครับผม
ไม่ใช่หรอกไอ้
แน่นอนจริงๆ
รูสวิงมันใหญ่เกิน
รูใหญ่รูใหญ่สวิงรูใหญ่
ตักนี่แหละจะหลุดทีนี้
เจ้าแม่มือเดียวครับผม จับอย่างเดียวเลยครับผม อ่า สวยๆเลยครับผม อ่ารอติดตามรับชมมันต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวปลดปลาเก็บก่อนนะครับผม ได้ไหม
แก๊ปร้องไห้แก๊ป
ได้ แก๊ปร้องไห้แน่แก๊ปไม่ได้มาด้วย
ซุปเปอร์แก๊ป
ซูเปอร์แก๊ปนอนอยู่บ้านครับผม
น้ำล้างมือใช่ไหมเนี่ย
ไปติดตามรับชมรอชมกันต่อเลยครับผม จะมีช็อตสวยๆเห็นอีกหรือเปล่านะครับ ครับนะนะครับ ตัวอีกตัวนึงยังไม่ทันได้ปลดเลยครับผม มาอีกตัวนึงซ้ำมาแล้วครับผม ไซส์กำลังดีเลยครับมันมืดนะครับผมก็เลยไม่มีได้ทำคลิป เต็มๆให้นานาได้ดูกันเลยครับผม ก็ โอ้เละเทะหมดแล้วครับผมตอนนี้ เป็นไงครับแล้วนะ ขี้ปากบนขี้ปากบนเลย เดี๋ยวมันแทงเอาขี้ปากบน เพราะว่าตัวมันใหญ่เกิน
ของแม่จ๋าของแม่จ๋าตัวนี้ก่อน
ขี้ปากบน
อ่ะเก็บ
สุดยอดครับผม เออ อัดออกมาจากตอเลยครับผม แรง
นี่ไม่เกินนะตะก๊อป
ไปครับนะนะก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องกลับกันแล้วครับผม ยังไงก็ ค่ำคืนนี้ก็ เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับว่าพวกผมได้กันกี่หาง ก็ภาพบางภาพ ช็อตบางช็อตก็อาจจะไม่ได้เก็บเอาไว้ให้นะครับนะนะเพราะว่ามันมืดจริงๆตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะครับผม
ตีหนึ่งแล้ว
ก็ใช้เวลาตกประมาณ สี่ชั่วโมงกว่านะครับผม ก็ถือว่าพอได้ค่ากับข้าวครับผมได้กับข้าวไว้กินกัน ไม่ใช่ค่ากับข้าวสิได้กับข้าวไว้กิน <laughs> เริ่มง่วงแล้วครับนะนะ ไปครับผมเก็บของก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บของก่อนครับ โอเคครับนะนะครับก็ผมก็เก็บข้าวเก็บของอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมกำลังจะกลับกันแล้ว ก็เดี๋ยวมาชมผลงานกันนะครับว่าผลงานรวมๆจะได้ประมาณเท่าไหร่แต่ได้ชั่งคร่าวๆแล้วนะครับประมาณ ของผมตกอยู่ที่ประมาณเจ็ดโลกว่าเดี๋ยวจะไปชั่งที่บ้านอีกทีนึงนะครับผมว่า จะได้กี่กิโลแต่ของน้าแม็กน่าจะได้ประมาณ สามถึงสี่ โลครับผม ไปชมกันเลยครับผม ก็นี่เลยนะครับผม ปลาดุกไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็แน่นถุงเลยนะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆล้วนๆนะครับ อ่านี่ก็อีกหนึ่งถุงนะครับผมถุงนั้นเต็มแล้วอันนี้ผลงานน้าแม็กนะครับผมในกระชัง ก็ได้มาห้าหางนะครับผมหางใหญ่ๆล้วนๆเลยครับผมปลาดุก ก็เดี๋ยวยังไงก็ รอติดตามรับชมนะครับว่า น้ำหนักรวมจริงๆจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะไป <coughs> เอาของผมไปชั่งที่กิโลตาชั่ง เป็นมาตรฐานจริงๆนะครับผม ก็ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับว่า ช่วงนี้โรคระบาดกำลังเยอะยังไงก็ดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะครับ อย่าลืมใส่แมสผ้าปิดจมูกอะไรให้เรียบร้อยก่อนเข้าบ้านก็อย่าลืมใช้แอลกอฮอล์ล้างมือล้าง ชำระร่างกายให้สะอาดก่อนเข้าบ้านนะครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ห่างๆจากคลิปไปหน่อยนะครับเพราะว่ารอเหตุการณ์มันสงบลงหน่อยนึงนะครับผม ก็ วันนี้ก็กราบลาไปก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับผม อ่าน้าแม็กสวัสดีครับส้มสวัสดีคร
ครับบ๊ายบัาย
บ อุ้ย
อ๋อ
น้าแม็กสวัสดีครับไปแล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับ ก็ ไปแล้วครับบ๊ายบาย